อ่านี่นะครับเป็น Jig อัปเดตใหม่นะครับ จาก แบบช่องเดียวนะครับ เป็นแบบสองช่องนะครับ อ่าได้รับข้อเสนอแนะจากลูกค้านะครับว่า อยากจะใช้กับเหล็กตอกสามมิลได้นะครับเพราะว่า รุ่นเก่านะครับ ช่องเดียวจะใช้กับเหล็กตอก สี่มิลนะครับ เหล็กตอกสี่มิลแท่งเหล็กจะโตประมาณเจ็ดมิลนะครับอ่าแต่ว่า เหล็กตอกสามมิลนะครับ แท่งจะโตประมาณหกมิลนะครับ โดยทางร้านนะครับใช้เหล็กตอกยี่ห้อนี้นะครับในการอ้างอิง ลูกค้าสามารถหาซื้อเหล็กตอกรุ่นนี้ได้เลยนะครับอ่ะสำหรับนี่นะครับเป็น Jig รุ่นใหม่นะครับมีสองช่องคือเหล็กตอกสี่แล้วก็สามมิล สำหรับแหวนอีแปะนะครับทางร้านเลือกเป็นขนาด เอ็ม แปด นะครับเอ่อเส้นผ่านศูนย์กลางวงนอกจะประมาณสิบแปดมิลนะครับนี่นะครับอ่าสำหรับอันนี้เป็น เอ็ม สิบ นะครับขนาดจะต่างกันเยอะนะครับแต่ว่า เนื้อแหวนจะต่างกันไม่มากนะครับนี่นะครับเป็นสาเหตุที่ว่าทางร้านเลือกใช้แหวน เอ็ม แปด นะครับ อันนี้เป็นแหวนจากโรงงานในไทยนะครับขนาดจะประมาณสิบแปดมิลนะครับอ่ะอันนี้เป็น เอ็ม หก นะครับ เอ็ม หก จะเล็กกว่าเยอะนะครับ อันนี้นะครับอ่ะ สำหรับการตอกนะครับจะใช้แหวนติดลงในบล็อก บล็อกจะติดเทปไว้ด้านล่างนะครับเพื่อยึดไม่ให้แหวนหมุนตอนตอกนะครับนี่นะครับก็คือล็อกตำแหน่งไว้เลย นะครับอ่ะแล้วก็จะใส่ Jig ตามช่องนะครับตามลำดับจะมี ตอกได้สิบช่องนะครับอย่างเช่นเป็น เลขลำดับของ Seed Phrase นะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเป็นต้นนะครับแล้วก็ขีดแล้วก็ตัวอักษรหกตัวนะครับอันนี้ จะตอกสี่ตัวก็ได้หรือว่าหกตัวเต็มก็ได้ก็นะครับ อ่านี่นะครับ Jig เดี๋ยวผมจะตอกให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับเมื่อตอกเสร็จนะครับให้แกะเทปออกนะครับ อ่าแหวนก็จะหลุดออกมานะครับอ่านี่นะครับ รอยตอก สี่มิลก็ประมาณนี้นะครับสามมิลก็ประมาณนี้นะครับอ่านี่นะครับลูกค้าสามารถเลือกซื้อเหล็กตอก ตามต้องการได้เลยนะครับอย่างเช่นลูกค้าอาจจะ ให้ตัวใหญ่หน่อยก็เป็นสี่มิลตัวเล็กก็เป็นสามมิล ก็ประมาณนี้นะครับ